สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูสุฒิมา อิ่มนํัไพ ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในชุดที่ 24 กันนะคะเด็กๆก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานนะคะขึ้นมาแล้วก็เปิดไปในชุดที่ 24 แล้วก็เริ่มอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เริ่มกันที่คำที่ 1 นะคะ ดอกดาวกระจายอ่านว่า ดอกดาวกระจาย ดอกดาวเรืองอ่านว่า ดอกดาวเรือง ดอกตาลตะวันอ่านว่าดอกตาลตะวัน ดอกเทียนอ่านว่าดอกเทียน ดอกบัวอ่านว่าดอกบัว ดอกบานชื่นอ่านว่าดอกบานชื่น ดอกบานไม่รู้โรยอ่านว่า ดอกบานไม่รู้โรย ดอกพุธอ่านว่า ดอกพุธ ดอกไม้อ่านว่าดอกไม้ ดอกรักอ่านว่าดอกรัก ดาวเรืองอ่านว่าดาวเรือง ดำนาอ่านว่า ดำนา ดินน้ำมันอ่านว่า ดินน้ำมัน ดีใจ อ่านว่า ดีใจ ดูแล อ่านว่า ดูแล เด็กชายอ่านว่า เด็กชาย เด็กนักเรียนอ่านว่า เด็กนักเรียน เดินแถวอ่านว่า เดินแถว เดินทางอ่านว่า เดินทาง เดี๋ยวเดียวอ่านว่าเดี๋ยวเดียว ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดนี้นะคะเช่นเดิมนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ แล้วหลังที่จากฝึกอ่านได้แล้วให้เด็กๆถ่ายคลิปการอ่านนะคะ ส่งคุณครูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันจะมีดอกไม้นะคะ มีลักษณะแถวอะไรต่างๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้มากมายนะคะ จะเพิ่มจำนวนพยางค์ขึ้นจากที่มี 2 3 เพิ่มเป็น 4 พยางค์นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านเยอะๆนะคะ อ่านได้แล้วเด็กๆก็ถ่ายคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ